ไหนโอมอะ เฮ้ยเชียโอม โอม อยู่ map แล้วตอนนี้เราอยู่ map อะไรไหนพูดดิตอนนี้เราอยู่ map อะไร
อ่า ทำพิซซ่า
นี่ map ทำพิซซ่าใช่ไหมแล้วมึงรู้เปล่าว่า map ทำพิซซ่ามีข้อดีอะไร มึงรู้ปะ
ซื้อบ้านทำพิซซ่าซื้อบ้านเป็นหมา
ไม่ใช่เว้ยมึงดูมึงดูนี่มานี่มานี่โอ้นี่โอ้นี่โอ้นี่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 แต่งตัว นี่แหละเกมที่กูใฝ่ฝันมานาน นี่อ่ะแป๊บนึงขอเวลากัน
Five minutes later.
เย้ชุดกูเสร็จแล้วโอมนี่ดูเป็นไงชุดกู
หายตัว
อ้าวอ้าว ไอ้ยหายไปไหนวะอ๋อนี่เป็นไงดูเสื้อกูดิ มีคาปิบาร่าด้วย
โอเคโอเคครับ แต่คาปิบาร่ามึงไม่เรียกหมา
เฮ้ยเชี่ย
อ๋อ
มึงดูดิอะไรจะหมดวะ น้ำจะหมด
อยากเป็นหมาสี่ร้อย Robux คนหนึ่งก็ อยากเป็นหมา
<laughs> ไม่อยากเป็นหมา ไปซื้อหมาเหรอที่ร้อยโบ
ร้อยเจ็ดเก้าพอแล้วพอแล้วไม่เอาละ
<laughs> เนี่ย
บิวโล Robux หลุด
เอ้า what the fuck อ้าวหลุดแล้วเนี่ย
ใช่
เอ้าไอ้เหี้ย
Five minutes later.
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีพิซซ่าหน้าชีสธรรมดาทำไมเราไม่ทำกันเลยล่ะ เอะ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 
บิวตอนนี้ปัญหา
หาอะไรอ่ะ
คน supply ไม่มีคนเดียว
เอ้ยงั้นกูต้องไปขับรถแล้วปะ
แล้วมันแล้วมันไม่ทำแล้วมันไม่ส่งของเลย
งั้นเราต้องไปขับรถกันแล้วปะสองคนไปโอม let's go ไอ้เราเราไอ้เหี้ยมึงดูรถนี่นี่โอมกูกูกูจะแต่งรถดูดูดูนี่กูแต่งอีโมนี่ไปละ <laughs> แต่งอีโม
แรงยังวะ
เหี้ยมึงฟังเสียงเครื่องดิ
จี ที อาร์ Roblox
เอ้ยจริงจีน่าโรบอก เชี่ยมึง เหี้ยเนี่ย
โอมโทรหาแม่อยู่เนี่ย
เหี้ยเหี้ยเหี้ยโอมมึงขึ้นรถเลยขับไปขับไปขับไป
เฮ้ย
โอมรอกูก่อนโอมอาม โอมกูไปด้วยโอม
มันโทรหาแม่
โอ้ไปด้วยไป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 
เอ้าแทนที่มันจะยกของด้านล่างมา
เอ้ยกูกูกูยกไม่ได้กูยกไม่ถึงไอ้ยชนละไอ้ยชนมาเย็ดเย็ดเย็ด โอมโอมเดี๋ยวกูทำอะไรดูโอม มึงเห็นมึงเห็นรถตรงนั้นปะ
อย่าอย่าบิว
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเราเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะให้คันคันเป็นอีโมเลยดูดู ไอ้โอมมึงต้องถอยเข้าดิเดี๋ยวกูบอกให้
เออทำอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวโอม
ปีดปีด
ปีดปีด ไม่โปรเลยใครทักมา เชี่ยโอ้ใครทักมา ปิดเฟซกัน คลิปเดียว เฮียเราเติมของแล้วโอมเราไปกันต่อใช่ไหมโอมบอกกูมา
เฮ้ย เออ
โอเคไป
ด้านหลังด้านหลังมันไม่มันไม่ดึงไม่ดึงคืน
อ้าว
ดึงเองระบบออโต้มือ
อัตโนมัติออโตมือ โอมเรามาเล่นเกมนี้ทำไมวะ
โอ้ กูไม่รู้ <laughs> บิว
ไอเกมมันชิวนะเว้ยเอ้ยมึงดูบ้านหลังนั้นดิเห็นปะทางซ้ายสีม่วง
อ่ะ
เชี่ยมันเล่นหนักขนาดไหนกัน
มึงเล่นจนแบบทำพิซซ่าจนรวยแล้วมั้ง ลงพื้นมาดิบิว
หนักขนาดไหนกันเชียวเอ้ยกูเก็บไปกูเก็บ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 นี่นี่กูเก็บเอาเก็บไม่ขึ้น
มีสัตว์เลี้ยงเกมนี้มันฟรีแล้วเหรอ
มึงต้อง ไม่รู้อ่ะน่าจะไม่
แต่ก่อนมันต้องห้าพันคอย
อันนึงอันนึงกูเก็บก่อนเก็บนี่
มันเก็บแบบห้าพันคอยอ่ะ
ต่อไปอีกโอม
ไม่ก็หมื่นไม่ก็หมื่นอ่ะจำไม่ได้โอ้ยมึงขับชน
เอ้ยใครมัน โอ้ยเหี้ยมีแบกขี่ป่าวะเฮ้ย โอมพูดเข้าไปโอ๊ย รถมันอยู่ไหนวะอีกคันหนึ่งอะเราแบบเอ้ยเดี๋ยวดูดูดูนี่บริการด้วยกันเอาของดู เดี๋ยวไอ้น้ำไม่หมดแล้วกูสแปมมัน
บิว
สแปมสแปมสแปม
โอ้ยรถกระโดด
สแปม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  พอยังวะพอแล้วมั้ง เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำไปเยอะ ไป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 โอมทำงานทำงานทำงาน working working
บิวกล่องมันจะหมด
อ้าวกล่องแล้ววะ
กล่องกับน้ำจะหมด
กล่องกระดาษนะนะ
อืม
เอาหนึ่ง อาจจะใช้ใช้รถสองคันนะเว้ยในอันแบก มึงไปก่อนเลย
แล้วใครมันมีเงินสองแสนวะนะ
แม่งบ้าเกมไอ้เหี้ย
มีคนส่งของจนรวยอ่ะ
เฮ้ยโอมรถมาแล้วเห็นปะแป๊บนึง กูเอาเพิ่มก่อนเราจะขับไปพร้อมกันนี่กูถอยหลังด้วยเป็นไงกูไม่เอาหน้าเข้ากูเอาหลังเข้า
หลังไปบิว
ละ ไปเลยโอมเดี๋ยวกูตามไปแป๊บนึง
ไปบิว
อ้าวเดี๋ยวมันทำ
รีบๆทำงานบิว
ไปไปเอ้ยเดี๋ยวมันทำไอ้เหี้ยเดินเร็วขึ้นด้วยโอม
ได้เงินเพิ่ม แต่รถไม่เร็วขึ้นไง
อย่าลง
กูใช้เต่าเลย
เหี้ยทำไมของมันหมดเรื่อยเลยวะ ใครไม่ใช้เปลืองไม่อยากรู้นะเหี้ยเดี๋ยวกูต้องเอาพวกไอ้นี่ไปเยอะไอ้ พวกกระป๋องกระแป้งแล้วก็กระดาษไปเยอะไปไป เอาเยอะเยอะเขียวเขียวแล้วก็แป้ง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 เออไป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  ไปที่ไหนดิเติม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  ไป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 กูเสร็จละ นี่กูขับรถไปละ
Five minutes later.
เยี่ยชนกับของตกเลยคุยเอ้ย
เจอเนี่ย
เนี่ย
ชนหมด
นี่การการเลี้ยวแบบมีมีหลักการด้วยโอมกดกดกดปุ่มตัวเดียวเลี้ยวให้เลย นี่กูกูไหลเข้าไปนึง
กรรมกรบิวกูเป็นกรรมกร
กรรมการด้วยมีกรรมการด้วยเหรอ เฮ้ยแม่งถอยยากจังวะไอ้เหี้ย เกมเหี้ยเนี่ย เฮ้ยกูเข้าได้ละนี่เอาไปเราก็จะนี่นะครับ กด E นี่ดันมา นี่ดัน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 แล้วก็จะบวบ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 มันจะมีเสียงบวบบวบ
บิวเราว่าเราต้องจัดเรียงว่ะถ้าเราจัดเรียงเราตกของเก็บของได้มากขึ้น
ใช่แต่ว่ามึงจะทำแบบนั้นทำไม
เด็ก Roblox ทะเลาะกัน
โอมดูรถกูดิเปิดประทุนด้วยกูใส่สิ่งนี้ให้มึงดูเนี่ยนี่มาละโอมกูมาละโอมเห็นนะ
เปิดประทุนแล้วเปิดตูดด้วยบิว
โอ๊ย นี่โอดูดูดูรถกู เนี่ย manager ทำเหี้ยอะไรไอ้ที่ manager มานั่งดูงานเหรอ
อืมก็ได้นะดูลูกค้า
ทำเหี้ยอะไรเอามึงอยู่นี่เนี่ยเอา what the fuck เอ้ยกูเป็นด้วยมา กูรับออเดอร์มา
รับออเดอร์ตัวเอง
เหี้ย
ทำไมในเกมกูไม่ส่งหมกวะ ดูดิ เห็นว่าวิว
ไหน
หมกนะ
<laughs> หมก อืมอะไรวะเนี่ย let me know your
แอร์ฟอร์สบุกกันน็อกมึงเห็นมั้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอาอีบิว
ไอ้เหี้ยกูกูไม่ได้มองกูมองมึงอยู่ไอ้เหี้ยจบละโอเคโอเคโอมโคมเอ เหี้ยรับออเดอร์แล้วไอ้เหี้ยมึงดูดิโอมกูว่าเราควรไปช่วยทำเว้ยข้างในมึงเห็นไหม มันทำยังไงให้ไม่
ข้างในมัน
ทำไงให้ไม่เสร็จเนี่ยไอ้เหี้ยกูงง
นี่เนี่ยคนกี่ล้านคนวะ
แม่งมีกี่ล้านคนเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วแม่งทำไม่เสร็จนี่ไอ้เหี้ยงงชิบหายเลย แม่เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ย
ดูพนักงานดีเด่นเนี่ยบิว
ใครวะ
หัวเบคอนอะที่มันติดรูปอยู่ด้านข้างอะ
ไหนอะ เฮีย มันชื่ออะไรแบงค์ แบงแบงยศเหรอแบงยศ
ใช่แต่กูไม่เห็นมันอยู่ในเซิร์ฟนะตอนเนี้ย
เอ้า เอ้า เออวะเอ้าเฮียวะ เฮียกูทำงานแทบตายกูได้ตังค์มาหนึ่งร้อยสิบแปดเหรียญ
ร้อย ร้อยสิบแปดเจ็ดสิบแปด
อ๋อเฮียพิซซ่ามันดำโอม
เอ้ยดำ
มึงดูดิ
ดำ
โอม
เอ้ยนี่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 
นี่อะไร อย่านะ
นี่
นี่ นี่
นี่
ไอ้อย่านะ อย่าแม่แต่ไอ้กูต้องเอาอันนี้มาเผาไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้อง เออว่ะใช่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  เนี่ยแล้วกูก็ กลับไป นี่ รัวๆไป อ้าวเหี้ยวะโอมโอมกูเลยบอกเว้ย
อะไรบิว
มันบอกว่าอ้าวขอจบคลิปนี้ไม่เปลี่ยนนะเนี่ยผมเกมแม่งกระจอกเกินไปโอมกูทับไม่ได้นะผมก็แค่นี้แหละผมเกมมีแค่นี้แหละเฮียส่งพิซซ่าทำพิซซ่าขายบ้านหรือบ้านเฮียไม่มีเฮียทำบอกแค่นี้จบกัน คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย